ท้องฟ้าใกล้สว่างแล้วนะคะ แต่คิวก็ยังรอนานอยู่นะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ประชาชนก็ทยอยมานะคะ วันนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยมี อ่า ผู้ใจบุญมาทำโรงทานให้ด้วยนะคะ มาทำโรงทานสาธุโมทนาสาธุนะคะ นะคะ ก็จะมีเจ้าแมวน้อยเจ้าสุนัขนะคะ มารอนะคะ ต้อนรับพี่ๆน้องๆนะคะญาติโยมนะคะที่เข้ามาสักการะนะคะ
มันดีคือแบบเราไม่ต้องใส่เสียงเราเองเราอาศัยเสียงคนข้าง
ตอนนี้นะ <laughs> ตอนนี้นะคะ น้ำฝนครีเอเตอร์ก็นะคะ
ๆนะคะเราไม่ต้องใส่เสียงตัวเอง
หลังจากที่ดูบรรยากาศของน้ำฝนที่เขาเก็บบรรยากาศทุกเช้านะคะ ที่เขานะคะ ที่น้ำฝนมาที่นี่ แล้วก็ส่งให้ดูนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยเนาะนะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บเอาเองเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะ อยู่บนเขานะคะ
รู้เลย คือไม่ต้องมีเสียงตัวเอง
ประชาชนก็เริ่มมาบรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ
ไม่ต้องเอาเสียงตัวเอง เอาเสียงคนข้าง
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณน้ำฝนนะคะ ที่แนะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ในชีวิต
ๆ
ขอให้เฮงปังๆค่ะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณ